สวัสดีครับพ่อกับผมเสามือนี้นะครับเนาะต้นอัน อ่า ชาแนลครับคนยางตลาดครับผมมือนี้มือนี้ก็อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับผมมือนี้ก็ ออกมาเก็บผักกะแยงคือเก่าแล้วครับผม เพราะว่าผักกะแยงมีมีแต่ยอดงามๆครับผม <coughs> เก็บผักกะแยงอัน อ่าเอาไปใส่ต้มปลากินนะครับผมสำหรับเสาร์นี้นะครับเนาะ เนี่ยผักกะแยงมีกระยอดงามๆครับผมมือนี้นี่ครับผักกะแยงนะครับเนาะ ก็ร่มร่มเย็นช่วยๆครับผม มันก็ฮอดหน้าหนาวแล้วนะครับเนาะฮอดหน้าหนาวแล้วมันก็ ร่มก็สิ พัดวือวือวือมานะครับสองสามมื้อแล้วนะครับเนาะอากาศเริ่มจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเนาะ อากาศหนาวอยู่ครับ ก็อยู่ทงไร่ทงนาเลยนะครับตอนนี้ เก็บผักกะแยงครับ มีแต่ยอดงามๆครับเนี่ย หลายหม่องอยู่นะครับเนาะหม่องนี้ก็มีนะครับเนาะ อีกหม่องหนึงก็มีครับอีกหม่องนี้นะครับเนาะ ไป เก็บผักกะแยงนำกันครับผม ผักกะแยงก็มีแต่ยอดงามๆครับผมนี่ บ่ต้องซื้อแล้วครับเนาะนี่ เนี่ย ผักกะแยงครับผม เก็บเอาเลยนะครับเนาะไป ไว้ใส่อั่น ต้มปลากินเนาะครับเนาะ ผักตามผักตามธรรมชาติครับ เอาไว้กิน ใส่ต้มปลาเฮ็ดหยังก็ได้นะครับเนาะหอมครับบ่ต้องซื้อนะครับเนาะ ใส่กับต้มปลาข่อโอ้ยปลาข่อก็ ปลาข่ออยู่นานะครับเนาะ ปลาข่อแบบบ่ได้เลี้ยงนะครับเนาะปลาข่อแบบอั่น บ้านบ้านเราเนาะมันอยู่นำ ตามสาตามอิหยังเราเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิ พาไปอีกหม้องหนึ่งครับอีกหม้องหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ แต่ว่าหั้น หั้นบ่เก็บนะครับเนาะหั้นบ่เก็บก็เสียดายนะครับเนาะเพราะว่ามันก็สิ อั่นแห้งเหี่ยวไปเลยนะครับเนาะหั้นบ่เก็บมันไปนะครับเนาะ อันนี้เสียดายครับอันนี้ผมก็สิเก็บ เก็บไปแล้วไปอั่น เอ่อแช่แช่ตู้เย็นไว้นะครับเนาะถ้าอั่น มื้อใดอั่นผม อยากต้มปลาอิหยังผมก็สิได้เก็บมาใส่นะครับเนาะ มันจั่งสิเอามาใส่นะครับมาเก็บไปไว้แช่ตู้เย็นไว้นะครับเนาะ มันหลายแรงนะครับเนาะ เก็บใส่ต้มปลา สวยครับ ครับพี่น้องก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับผมฝากกัน อ่ากด กดอันไลค์กดแชร์ให้ผมนำนะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจผมนำเด้อนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะสำหรับเก็บผักกะแยงนะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม